ต่อ อี พี สองกัน
แต่วันนี้ก็กินน้ำเยอะเลย
ชึบ ไปดีกว่า
กินน้ำเยอะต้องคุม
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะหนู
โอ้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกัน
แม่เสร็จแล้ว
ขอ
แม่ดู
ขอสร้างรถ ขอสร้างรถก่อนนะตา
นะ
ครับพ่อยา
ขอสร้างรถของตัวเองหน่อยนะ
ครับ
แต่เราก็กินอะไรอร่อยเลยค่ะ
แอบไป
ไม่เป็นแบบปลา เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวก็ได้ ปลา เออเฮ้ยและ พี่ตัง ก็หนูเอาเนี้ยสองอันน่ะมาติดด้วยกันแล้วมันจะเป็นที่รถมันวิ่งกระโดดได้อ่ะ
แล้วแต่
มาเดี๋ยวหนูทำไปนึง แล้วอันนู้นมันอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
ช้อนช็อกโกแลต
เล็งเล็งไว้
ข้างในจะเป็นช้อนจริงหรือเปล่า นี่เป็นช้อนจริงๆ
อืม
พี่กินให้มีองุ่นเคียวโฮอยู่เดี๋ยวจะตักองุ่นเคียวโฮกินนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนวะ
ทำช้อนหักเนอะตอนแรกจะตักองุ่นเคียวโฮมาแบบนี้แล้วช้อนมันด้ามมันหักนะเดี๋ยวกินก่อน
ไม่เอามัน
เดี๋ยวเราต่อช้อน
ช้า
มันกระโดดไม่ได้หรอก
ช้อนช็อกโกแลตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นช้อนจริงหรือเปล่า นี่
ไม่ได้
มาต่อกันค่ะวันนี้เราอยู่บ้านกันค่ะ ไปเอาจานมาลองก่อนแตกไหม ไม่โดนแน่เลยแต่ว่า มันเท่ากันได้ไหม เอาจริงๆมันจะแตกไหมเอาดีเอาดีๆเชื่อได้ไหมเนี่ยเชื่อได้ไหมแต่ก็นั่นแหละถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้ใช่ปะได้แล้วก็ปาก กลัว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 มันระเบิดอ่ะ
เดียวได้
กลัวเอาดีๆกลัวเมื่อวานคือระเบิดแรงมากกลัวเออนะเอาลูกเล็กเข้าปากแล้วกัด
อืมเดียวได้นะเดียว บางอันก็ได้แบบนั้น
ไปต่อหรือพอแค่นี้ไปต่อหรือพอแค่นี้
สีเหลือง สีเหลืองเหลืองกับอันสีแดง
เออแววมา
กินขนมรสเปรี้ยว อี พี สองครั้งนี้จะมีใครล้มแชมป์แบ็คเก็ตได้ไหมมาดูกัน
เออ my god
เริ่มต้นด้วยเพสโต้ Salt and Sour อันนี้เขาบอกว่ามันเปรี้ยวนะ
เดี๋ยว
อืม อืมลองชิมดู อืมก็เปรี้ยวนะ แต่ว่าเปรี้ยวแบบอร่อยอ่ะ
อืมอืมไม่เอาโอ๊ยเราคนกูทำ
ตอบเนี่ย
อันนี้อยากกินมานานแล้วค่ะทุกคนมันคือ
เออเอออย่างนี้แหละ
น้องเพชร
Baby Crush ข้างในคืออัดเต็มซองมาก อุ้ยใส่หมดเลย ให้มาแต่ละเม็ด องุ่นหวานมาก
ทำไม่เสร็จ
แต่ว่าที่มันเปรี้ยวเนี่ยคือไอ้ที่เชื่อม
ต้องทำให้
อ้า
เยอะเยอะไม่ต้องมันเสร็จแล้ว ก็ไป
อืม
รีบทำ
ไม่ไรหรอก เล่นเลย
สี่เม็ดทีเดียวมันโคตรเปรี้ยวเลย
ลูกอมอันตราย มิสเตอร์ท็อกซิ่งเฮด
บายพี่ให้รหัสพี่มี Robux อยู่ไหม
มันน่ากลัวแปลกๆนะ
ไม่จริง
พี่จะให้
อื
พี่มีผลไม้เยอะด้วย
ม
Robux มีจริงเปล่า
แต่ว่ามีกลิ่นเพิ่งกินหน่อยๆแต่ไม่รู้ทำไมกลิ่นมันฉี่มาทำไมโคตรเปรี้ยว
มีอยู่
งั้นก็เอามาให้ดูดิ
มีหก Robux
เอาสิ
เอามาดูดิ
อันนี้หวานไปเลยเมื่อกี้กินสี่เม็ดเมื่อกี้นะ
มาเร็ว
เออมันเริ่มเปรี้ยวแล้ว
เฮ้ย
เออว่ะ
มีหก Robux
ไอ้เม็ดมันหวานหวานเหรอวะ
ใครเติมให้
อันต่อไปสวีตี้
ตอนแรกมีอยู่แปดสิบ Robux พี่ซื้อผลไม้อยู่
น่ากินมาก
จริงเติมเองดิ
เยอะไปหน่อย
ไม่จริงหรอกพี่ไม่มี
อ้าวแล้วพี่มีจริงอ่ะ
งั้นไม่เชื่อพี่ลองเอามาดูดิ
ไม่อยากซื้ออ่ะไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินเหรอ
ไม่ไม่ไม่เงี้ยว
มันก็เฉยๆไหมอ่ะ
ลองเอามาดูดิ
ไม่ไม่ตอบนะ ไม่เล่นนี่แหละ
ขอแค่มุมปากอ่ะสวยมากอ่ะ
ไหนเอามาดูดิว่ามี Robux ไหม
อีชูซูซูชูบุญตา
ด้วยแล้ว
เนี่ยไบร์ท
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่ พี่เข้าไปในแต่งตัวดิ
มีอยู่หก Robux เนี่ย
ด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว ไปเล่นด้วยแล้ว
อ๋อเนี่ย
เฮ้ย อยากได้ Robux
จะเอาไหม
เอา
เติมพี่เองเอาตังค์มาให้พี่ไปเติม
น่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
อืม ยี่สิบบาทก็เติมได้จะเอาไปไหม
ยี่สิบบาทเติมได้จริงเหรอ
ฮะ
ที่ไหนอะ
ไหนตุ่ม พี่เติมเป็น เองเอามายี่สิบบาทเลยดิ
อืม แล้วมันจะเป็นอะไรต่อโทรศัพท์ปะ
อืม
เล่นแล้วเก็บด้วยนะจ๊ะ
พี่ยี่พี่มี Robux อยู่
จริงเหรอร้านที่ตุ่ม
อืมตรงตู้อะ
มีเกม Roblox ด้วยไงวะ
ยี่สิบบาทได้สี่สิบ Robux
อ้าวแล้วกี่กี่กี่บาทถึงจะได้เอ่ม ห้าสิบ Robux อะ
ก็สิบบาทสี่สิบบาท ก็ได้สี่สิบบาทไง สี่สิบบาทจะได้แปดสิบ
แล้ว ถ้าเราจ่ายแบงค์ร้อยไปจะได้กี่ Robux
ไม่เอาแพงเกินเองเติมให้ยี่สิบนั่นแหละ
สี่สิบ Robux อะ
สี่สิบ Robux สี่สิบ Robux ก็ยี่สิบบาท
สองร้อย Robux เพราะว่าหนูอันนี้ให้แม่แม่บอกว่าจะให้
เองไปคุยกับแม่ก่อน
ได้กี่บาท
ยี่สิบบาทมันก็ต้องสี่สิบ Robux โคตรถูก
ได้